อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัลลอฮุมะร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมลีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความรักความเมตตาการมีริสกีที่ฮาลาลนะครับเตาฟิกฮิดายะห์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนซึ่งที่เคารพรักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวิชาอัตตารีเกี่ยวกับวิชานะครับ ประวัติศาสตร์ของอัลอิสลาม นะครับตอนนี้นะครับเรายังอยู่ในบทที่ 8 นั่นก็คือนะครับเรื่องบุคคลซึ่งที่นะครับเข้าอิสลามในระยะแรกที่ท่านนบีนั้นประกาศศาสนา เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนอยู่บ้าน นะครับก็อยากจะเตือนกับนักเรียนนะครับเรื่องเดิมๆนะครับอยู่บ้านก็ขมักเขม้นนะครับในการทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ให้เยอะๆนะครับอย่างน้อยนี่ละหมาดให้ครบ นะครับเพราะการละหมาดเนี่ยนบีบอกอัสศอลาตุอิมาดุดดีนการละหมาดนั้นเป็นเสาหลักของศาสนาและสิ่งแรกที่จะต้องถูกสอบสวนในวันกิยามัตนั่นก็คือการละหมาด2นะครับครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับอยู่บ้านเนี่ยเชื่อฟังต่อพ่อแม่บ้างพ่อแม่ใช้อะไรก็ทำพ่อแม่ห้ามอะไรนะครับก็ไม่ต้องทำ นะครับถ้าหากว่าสิ่งนั้นไม่ผิดบทบัญญัติศาสนา นะครับเช่นพ่อแม่ใช้เป็นสิ่งที่ศาสนาไม่ห้ามแล้วก็ต้องทำ ถ้าหากว่าสิ่งไหนก็ตามนะครับที่พ่อแม่ใช้แล้วมันไม่ถูกหลักศาสนาเราก็ไม่ต้องทำ ประการที่3ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับอยู่บ้านเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ย ตั้งใจเรียนนะครับเพราะนักเรียนเนี่ยนะครับหน้าที่ของนักเรียนนั่นก็คือเรียนตั้งใจเรียน นะครับอินนามันอะมาลุบินนิยัตนบีบอกแท้จริงและภารกิจต่างๆต้องอยู่กับการเนียดเราเนียดนะเราตั้งใจเรียนนะครับเพื่อที่จะเอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ยนะครับไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นะครับก็ วันนี้เราจะมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหน้า 22 นั่นก็คือบุคคลที่เขารับอิสลามในระยะแรกเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับได้มีเวลาเปิดนะครับหน้า 22 อ้าวนะครับวันนี้เรามีการย้ำอีกครั้งนะที่ครูย้ำก็คือว่าจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับเขาบอกว่าบทที่ 8 บุคคลที่เข้ารับอิสลามในระยะแรกนะครับเรามาดูข้อความ เขาบอกว่า นางคอดีญะห์เนี่ยเป็นหญิงคนแรกที่เข้ารับอิสลาม นะครับพระนางคอดีญะห์เนี่ยนะครับเป็นหญิงคนแรกที่เข้ารับอิสลาม พระนางคอดีญะห์นี่นะครับเป็นภรรยาของท่านนบีคนแรก และก็แต่งงานกับท่านนบีเนี่ยนะครับอายุห่างกับท่านนบี15 ปีเหมือนกัน โดยท่านนบีอายุ25 ปีพระนางคอดีญะห์อายุ40 ปี และก็พระนางคอดีญะห์เนี่ยเป็นนายจ้างท่านนบีด้วย <coughs> ช่วงนั้นท่านนบีเนี่ย นะครับ ได้ทำการค้าขายสินค้าของพระนางคอดีญะห์ นะครับอันหมายความว่าท่านนบีเนี่ยก็เป็นลูกจ้างของพระนางคอดีญะห์ ส่วนพระนางคอดีญะห์ก็เป็นนายจ้างให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับนางคอดีญะห์เนี่ยนะครับก็แต่งงานกับท่านนบี นะครับในเมื่อว่าท่านนบีอายุ25 ปีพระนางคอดีญะห์อายุ40 ปี พระนางคอดีญะห์นะครับครูได้บอกแล้วนะครับเป็นหญิงม่ายทำไมเป็นหญิงม่ายครับเพราะสามีเขานั้นได้เสียชีวิต ช่วงนั้นเนี่ยนครมักกะห์เนี่ยนะครับได้จับจองพระนางคอดีญะห์เนี่ยใครๆก็อยากที่จะจับจองพระนางคอดีญะห์เพราะพระนางคอดีญะห์เป็นหญิงซึ่งที่สวยงามนะครับและเป็นหญิงซึ่งที่ร่ำรวย นะครับแต่ต่อมาเนี่ยพระนางคอดีญะห์เลือกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพระนางคอดีญะห์เนี่ยก็ไปขอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่งงานด้วย นะครับพระนางคอดีญะห์แต่งงานท่านนบีนะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ท่านนบีนั้น มีลูกกับพระนางคอดีญะห์6 คนด้วยกันนั่นเอง ต่อมานะครับ <coughs> ชายคนแรกที่เข้ารับอิสลาม นะครับ <coughs> ชายคนแรกที่เข้ารับอิสลาม นั่นก็คือนะครับท่านอบูบักร นะครับอบูบักรเนี่ยนะครับมีชื่อก่อนเข้ารับอิสลามว่าอับดุลลอฮ์ แล้วก็อบูบักรเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และอบูบักรเนี่ยนะครับยังเป็นพ่อตาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้แต่งงานกับลูกสาวของอบูบักรก็คือพระนางไอชะห์ ช่วงนั้นพระนางไอชะห์เนี่ยท่านนบีไปขอพระนางไอชะห์เนี่ยพระนางไอชะห์เนี่ยอายุประมาณ7หรือว่า8ขวบ แต่ท่านนบีได้ร่วมหลับนอนกับพระนางไอชะห์ในเมื่อว่า พระนางไอชะห์อายุได้9ขวบ นักเรียนจำไว้นะครับว่า ภรรยาของท่านนบีเนี่ยมีทั้งหมด11คนด้วยกัน10คนเนี่ยนะครับเป็นหญิงซึ่งที่เคยแต่งงานมาหมดแล้ว สามีเขาเสียชีวิตในสนามรบ มีอยู่คนเดียวที่เป็นสาวบริสุทธิ์ก็คือพระนางอาอิชะห์ นะครับนี่ก็คือนะครับชีวประวัติของท่านอบูบักร นะครับและอบูบักรเนี่ยนะครับ สิ่งที่ท่านนบีพูดอะไรเนี่ยอบูบักรเนี่ยจะเชื่อท่านนบีหมดจนกระทั่งว่า เขาได้ตั้งชื่อฉายานามของอบูบักรว่าอัสซิดดีกนั่นก็คือผู้ซึ่งที่นะครับไม่มีการสงสัยในสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้นำมานั่นเอง 3. บุคคลที่เข้ารับอิสลามที่เป็นวัยเด็ก นะครับนั่นก็คือท่านอาลี นะครับอาลีเนี่ยเป็นเด็กซึ่งที่ไม่เคยกราบไหว้รูปปั้นเลย นะครับเป็นเด็กซึ่งที่บริสุทธิ์ไม่เคยกราบไหว้รูปปั้นเลย และอาลีเนี่ยก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อาลีเนี่ยเป็นลูกของลุงท่านนบีนะครับที่ชื่อว่าอบูตอเลบ ส่วนท่านนบีนั้นก็เป็นลูกของอับดุลลอฮ์อับดุลลอฮ์เนี่ยก็เป็นน้องชายของอบูตอเลบนั่นเองอันหมายความว่าอาลีกับท่านนบีเนี่ยก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแต่ความสัมพันธ์นั้นก็คือ เป็นลูกพี่ลูกน้องไม่พออาลีนั้นก็ยังได้เป็นลูกเขยท่านนบี และอาลีนั้นได้แต่งงานกับนะครับลูกสาวของท่านนบีก็คือพระนางฟาติมะห์นั่นเอง ต่อไปนะครับ ทาสคนแรกที่เขารับอิสลามนั่นก็คือเซดบินฮาริซะ นะครับซึ่งที่เขาบอกว่าเซด บินฮาริซะเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมท่านนบีและท่านนบีเนี่ยเอามาเลี้ยงด้วยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนยังมีทาสนะครับชาวอาหรับสมัยก่อนนะครับสมัยท่านนบียังมีทาสแต่ปัจจุบันนะครับประเทศไทยเราก็ไม่มีทาสแล้วนะครับได้มีการยกเลิกในรัชกาลที่5ไปแล้วนี่ก็คือนะครับการเข้ารับอิสลามในช่วงแรกๆนะครับนักเรียนทวนนะครับหญิงคนแรกที่เข้ารับอิสลามคือพระนางคอดีญะห์ ชายคนแรกที่เข้ารับอิสลามนั่นก็คืออบูบักร เด็กคนแรกที่เข้ารับอิสลามนั่นก็คือท่านอาลี และนะครับทาสคนแรกที่เข้ารับอิสลาม นั่นก็คือเซด บินฮาริซะห์นั่นเอง เดี๋ยว แบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวครูก็จะส่งไฟล์นะครับไปให้ครูประจำชั้น นะครับโดยที่ เวลาครูส่งนะครับวิดีโอของครูแล้วครูจะมีคำสั่งด้านล่างว่าให้นักเรียนทำอะไรบ้าง นะครับ ก็ครูขอจบ นะครับไว้เท่านี้นะครับก็ขอความสลามัตความบารอกัตนะครับ การมีริสกีที่มากมายเนี่ยนะครับ จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายด้วยวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์